แฟนคลับจับตาไม้พัทรเดชสามรอยโกวศิลทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์กรณีเพลงจากวิกหมอชิดไม้พัทรเดชสงวนความดีได้ปรากฏตัวร่วมรายการต่างช่องโดยเจ้าตัวได้ไปร่วมรายการร้องเพลงชื่อดังเพื่อเซอร์ไพรส์แพรวานิชาพัฒที่ถังคู่รู้จักการตั้งแต่อายุ13สมัยที่ถังคู่ยังอยู่จังหวัดคอนแกน่นซึ่งไปร่วมรายการดังจากช่องครั้งนี้สังเสียงวิพากวิจารณ์อย่างหนักพร้อมข้อสงสัยจากชาวเน็ตว่าไม้พัทรเดชจะสร้างปัญหากับ สัญญาของช่องหรือไม่ซึ่งล่าสุดนั้นเพจดาราเจ็ดพันทิพย์ได้ออกมาชี้แจงไขข้อสงสัยจากแอดมินคนสวยจากการที่ไม้พัทรเดชไปออกรายการรองค้ำกำแพงของ WorkPo i n t เมื่อคืน6กรกฎาคม66ทำให้มีการเข้าใจผิดถูกเยอะแยะในโลกโซเชียลดังกล่าวขึ้นก่อนโดยแจ้งให้ทราบทั่วกันว่าไม้พัทรเดชได้ทำการต่อสัญญากับช่องเจ็ดเรียบร้อยแล้วโดยสัญญากี่ปีขอสงวนสิทธิ์ไม่กล่าวถึงและไม่ได้เป็นนักสแสดงอิส ตระดไปอย่างใดมีสัญญาช่องเจ็ดอยู่และที่ไม่ไปออกรายการข้ามสถานีเป็นการเข้าร่วมรายการในฐานะศิลปินค่ายซาวเมดซาวในสังกัด t ท i ลโอเมลสิกและให้ขออนุญาตช่องเรียบร้อยแล้วและนับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของช่องเจ็ดที่เปิดกว้างให้กับนักสแสดงในสังกัดไปร่วมง,งานที่อื่นเพื่อเป็นการเพิ่มฐานแฟนคลับให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนั่นเองค่ะ